เอาคลิปนี้มาต่อกันที่ ทัวร์ครับต่อไปกันเลย ได้บาวเซอร์ครับ <coughs> ชอบกำเว้ย ได้บาวเซอร์ครับ ด่านอัมสเตอร์ดัมดิฟอาร์ จัดไป โอ้แถวบนไม่มีแล้ว เอานี้แล้วกัน เอาหนวด มา 3 2 1 let's go โอ้โหมาถึงกล้วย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  กล้วยกล้วยโอ้โหตัวรถไฟกระเด็นเลย กินกล้วยของพวกมึง เอาสลิปสตรีมพุ่งไปเลย มาแล้ว เด้งเด้งเด้งนี่หน่อย โอ้ระเบิดดักหน้าไอ้บอทเวน ไม่ได้หรอกมึง โอ้ได้กล้วยกล้วยรัวๆ เหลืออันหนึ่งกันตูด เอาละนี้โอ้เลี้ยวทางนี้ เอาเก็บวงแหวน เลี้ยวปึ๊บ ไอตัวหลังนี่มัน ไม่ปลอดภัย ไปยาวๆปึ๊บ แปดกินเต่ามึง โอ้ย ฟาบ โอ้ย โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ อะไรอะไรปลาอะไรมึง เฮ้ยโอ้ย ขอใหม่กัน โอ้ยไม่ทัน บอดเปรตเลย เอ๊ะผ่านอะไรอ่ะ อ๋อ แต่แสนคะแนนละตอนนี้โอเค เอา เวล7 7อันนี้ไม่มี7เอา4ไป เดี๋ยว เอานี้ เผื่อได้เมกามัดรูม กวนตีนจริงๆอ่ะ โอ้โหระเบิดอีก มองไม่เห็น เฮ้ยได้เห็ดยักษ์ เดี๋ยว ไป ชนมัน โอ้โห รัด โอ้โหโค้ง เปิดดัดหน้ามัน เต่าเขียว หายาก โอ้ยช่วย โดนไหมเนี่ย 28,000อือฮึ ผ่านอะไรอีกเนี่ย ระเบิดนะโอ้ very good เอาเชฟ โอ้โหรถอยู่ข้างล่างเลยเหรอ โห โคตรแย่ ปลาเหรอปลาใส่หน้ามึง ขยะกินระเบิด ปาได้เลย โอ้โหโดน เป็นตัวที่ลำบากมาก ไอเทมไม่ฟู สักอยาก ตรงนี้มีแท่นกระโดด เยี่ยม ปึ๊บ โอเค คอมโบยังไม่หลุด ไปต่อต่อต่อ อย่าเพิ่งหลุด ว้าว กำลังดีกำลังดี ปึ๊บ ปิ้ว เอาละตรงนี้ช่วงคอมโบ จะเพิ่งหลุด ตัวช่วยกันสองอันโอเค ฝากให้มันอันนึง โดนไหม โดนเว้ย <laughs> คุ้ม โอ้ยแต่คะแนนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไอเทมไม่ฟูอ่ะ แต่ผ่าน อะไรเนาะอ๋อ เอาผ่านโอ้โหสองอันเลย โอ้โหผ่านอันนี้เหรอ แจม เหลืออีกครั้งหนึ่งอะ เข้าที่หนึ่ง คราวนี้นะ เอาอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ ปาระเบิด ไม่ยาก หมูหมูเลยอันนี้ มาว่ามา ปาบ ตรงนี้ เข้ากลางวงนั่นแหละ ตรงนี้อ๋อ ไม่ยากมาก ตรงนี้กะดีๆหน่อยโยนลงไป easy อันนี้พอใกล้ๆแล้วค่อยกด ไอ้ตรงนี้ลิฟต์โอ้โหยังได้อยู่ โอ้ยเกลี้ยงเลย สุดจัด ตรงนี้ก็ปาไปนิ่มๆกระจาย ตรงนี้ กะดีๆฟีบ60 ตัว very good จบ ไป ถ้วยต่อไปกันเลย ลุยจิครับ มา โยชิวัลเล่ที่ เอา เวล6เอาเวล4เวล4ไป เดี๋ยวตานี้ต้องเอาที่1ให้ได้ถ้าไม่ได้กดรี ทำ mission โอ้ยตรงไหนดีวะเนี่ย ยังไม่ได้ทันใช้ ไอ้ตัวใหญ่กวนประสาท เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน หนีไม่พ้นหรอก มีกันตูด เร็ว มาเลย นี่แรงครับเมื่อเอ้ยไม่ใช่แรงครับ แต่คุ้นด่านมากเลย เอ้ยใช่ดิ แรงครับเมื่อ ตัวที่แล้ว เฮ้ยไอตัวสีน้ำเงินไม่โดนเลย เฮ้ย ให้เห็ดมันทำไมวะเนี่ย เห็ดมันกลางตูดใช้ได้ เจอแล้ว ไอตัวน้ำเงินอยู่ข้างหลัง นั่นไงว่าแล้ว ถอยไป นั่นแหละ ป้าผมหน้ามึง ไปแล้วโว้ย ก็จะผ่าน mission เข้าที่หนึ่งให้ได้3รอบติด บันเจิด เลิศสแมนแตน เกือบไปเหมือนกัน โอ้โห 22,000โอเค เดี๋ยวแข่งจบครับนี้เดี๋ยวเปิดท่อฟรีอีก ผ่าน บิงโก ต่อกันเลย Choco Mountain ที อันนี้ไม่ต้องคิดนานกองเหรียญ อันนี้คิดหน่อย เอา แบดวากอน อันนี้ก็เฟล6ไปจบ ลุย มา พุ่ง โค้งหน่อยโค้งหน่อย เด้ง แล้วก็โค้งเอาได้ slipstream ด้วยโอ้โห เฮ้ยถอยไปเกะกะ ไม่ถอยไม่ถอยเอา เอาย้อนมาโดน ตัวใหญ่เลย โคตรเบื่อเลย นี่ไปไกล เกะกะไอ้บอดระยำ โอ้โหเกือบโดนหินทับ ก็อยากได้ โอ้โหเต่า โดนไหมน่ะโดนไหมน่ะโดนเหรอยังโดนอยู่โดนไปอีกทีสมหน้า ไอ้บอดกลาง ส่วนทีมนี้นั่ง เลยน้ำยาวๆ เฮ้ยใช้ก่อน ผมปลาใส่ฟืน โอ้ช่วยเยอะเลยเอ้าโดนเหรอ ดีแล้ว เฮ้ยไม่มีอะไรกันตัวเลย กูโดนอีกก็ดีนะ ว่าแล้ว เก็บเหรียญแดงโอ้โห เฮ้ยไม่โดนหินวะ ไปถอยไปมันยากๆเยอะๆเลยมึง โอ้ยเกือบ โอ้ยแม่ง เสียดาย โอ้ย บอดกะโหลกกะลาเอ้ย อุ้ยเกือบ100 เหรียญ ผ่านอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค 200,000 คะแนนไปละตอนนี้ มา อีกแข่งหนึ่งแล้วก็ challenge หนึ่ง อันนี้เอา เวล6เหมือนเดิม เวล6ไป รู้สึกเล่นตัวกล่องเหรียญบ่อยมากช่วงนี้ กล่องเหรียญนี่ดีสุดละประจำเกมนี้เนี่ย ไอเทมที่ขาดไม่ได้ ไม่ได้แดกหรอก เดี๋ยว ไม่เห็นยักษ์ ชนหน่อยขอชนหน่อยสักตัว ได้ mission ไอ้ mushroom ละ mega mushroom แจม ปิดท้ายเลยกล่องเหรียญไม่ปลอดภัย โดดนั่นว่าแล้ว รีบหาอะไรกันสูตรแบบตอนนี้ น่าจะแย่ วิบผมไม่ชอบเลยโค้งนี้ เอาอันนี้ชอบ กินกล้วยสักกินกล้วยกินเข้าไปกินเข้าไปจะได้ฉลาดบอด โหมันเหมือนระบายอารมณ์ เด้งคอมโบยังไม่หลุด ไปต่อเลย โอ้ยแดงอะไรวะเนี่ย เอาเด้ง คอมโบไปก่อน โค้งโค้งโค้ง ปล่อย โอเค ตรงนี้ไม่ไหวยอม หลุดไป เอาละ แปะกล้วยไว้ก่อน นั่นไงนี่ชายเต่าแดงเลยโอ้โหกันไว้พอดี อะไรเอากล้วยแล้ว <laughs> เป็นซี่กล้วย เดี๋ยว เล่นตัวกล่องเหรียญเนี่ยเหรอไม่มีแต่กล้วยวะใช้ให้สุดฤทธิ์ สุดจัด โอ้เกือบ30,000ถ้าเป็นกล่องเหรียญนี่30,000ขึ้นแน่ๆ แต่แค่นี้ก็ โอเคละ เอาผ่านอะไรอ่ะ อ๋อเกือบลืม เยี่ยม มา challenge ก่อนจบคลิป อันนี้ถ่ายรูป เงื่อนไขถ่าย ให้ติด2คันขึ้นไป ในจังหวะกระโดด มา กระโดด เอาละปึ๊บปึ๊บติดไหมโอ้โหไม่เหลืออนุญาตไปสิ easy อยู่อันนี้ อันนี้ง่าย เสร็จไปแล้วหนึ่งเอ้ยเสร็จ ไปแล้วสองดิ เก็บของขวัญ ได้เพียบเลย อีก3รอบนี่โอ้ขึ้นเวล7นะ ได้ตั๋ว High End Glider แล้ว มา เปิดท่อก่อนจบ โอ้โหเขียวปีเลยมึงเลย อะไรเนี่ยโอ้โหเกลือ เดี๋ยว ขอลุ้นอีกสัก10รอบดิ มา ปึ๊บอะไรวะเนี่ยไม่ได้มอง ไม่กล้ามอง ขอให้ท่อทองแล้วกัน โอ้ยแม่งอันแรกไม่โอเค ไม่ค่อยโอเค เน่าอันนี้ ห่วยแตก เฮ้ยจะเกลืออะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ อันนี้โอเคเมื่อกี้ อันนี้ไม่โอเค อันนี้ห่วยแตก ห่วย ได้ไกเดอร์มาอันเดียวนะโอ้ เกลือชิปหายวายวอด เปอร์เซ็นต์โคตร ระยำ โอ้ย ไม่ค่อย work